สวัสดีครับ อันนี้ไม่ใช่ป้ายยานะ มาบอก feel ความรู้สึกว่า คุณจะเลือกอะไรดีระหว่าง อันนี้จริงต่างมาเป็น Pro สาม นี่คือ Pro Beta แต่มันคือ Pro สาม นั่นแหละ เทียบกับ Pro Low นะ Mizuno แหกกฎทั้งคู่ นะครับ Pro Low ก็คือ รองเท้าที่มี ขนาดและ geometry คือเรียกว่าอะไร รูปลักษณ์คล้าย Flash มากกว่านะคือ คือส้น ปาดน้อยกว่านะครับ แล้วก็ยื่นมาเยอะกว่านิดหน่อย นะในขณะที่เจ้านี่จะปาดเข้าไปลึกกว่า การเดินสลับกันนะครับ เป็นความแปลกนะคือ เจ้านี่ก็ไม่ได้เหมาะกับการเดินเที่ยวมากมายนะ แต่เดินแล้วมีความมั่นคงมากกว่า Pro Low นะ Pro Low เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยลองดูนะ เวลาเดินจะออกอย่างนี้บ้าง อย่างนี้บ้างนะครับ มันจะแล้วแต่มันจะโคลงเคลงกว่า เดินนะฮะ เน้นว่าเดิน เพราะว่า เจ้า Pro สามเนี่ย หน้ามันทิ่มกว่านะครับ น้ำหนักเราจะโดนถ่ายไปด้านหน้า ซึ่งมันมีความมั่นคงมากนะ ก็มากกว่านะ ก็เลยไม่มาลงที่ด้านหลังเต็มๆ พอไม่ลงด้านหลังเต็มๆปุ๊บ รองเท้าก็เลยจะไม่โคลงเคลงมาก แต่ในขณะที่เจ้านี่ drop มันน้อยกว่าเยอะนะ พอ drop น้อยกว่าเยอะปุ๊บ น้ำหนักทิ้งมาที่ส้น เวลาเดินมันก็เลยจะรู้สึกโคลงเคลง เพราะว่านี่อย่างน้อยลองดูนะครับ เหยียบแล้วตรงนี้จะยุบง่ายเพราะว่าเขาต้องการส่ง มันจะมีปัญหาแค่ตอนเดินเท่านั้นนะ ในการวิ่งไม่มีปัญหา อะไรนะครับ ทั้งสองคู่ นะ ก็อันนี้ก็เลยมาบอกกันก่อนว่าควรจะเลือกอะไรดี Pro Low มีความ คล่องแคล่วว่องไวกว่านะ แล้วเวลาวิ่งจริงจะมีความมั่นคงมากกว่า รู้สึก มั่นใจกว่า เพราะว่ารองเท้ามันเตี้ยกว่านะ ในขณะที่เจ้านี่จะมีความนุ่มเด้งมากกว่าชัดเจนนะฮะ รองเท้า เด้งขึ้นส่งยกเท้ามากกว่านะครับ ในขณะที่เจ้า Pro Low ก็จะ ก้าวได้เร็วกว่า มั่นคงกว่า เร่ง ง่ายกว่านะ คือสับง่ายนะครับ การก้าวยาวๆสำหรับ Pro Low ยังใช้ได้อยู่นะฮะ อารมณ์ ประมาณ Next หนึ่ง นะ ที่โฟม ยุบน้อยกว่า แล้วก็โฟมเด้งกว่า Next หนึ่ง นะ อยากให้ลองกันเลยจริงๆกับ Mizuno Wave Rebellion Pro Low